สวัสดีค่ะวันนี้เรามาพบกันในวิชาพละศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายนะ
อยากรู้ว่าคนยืนได้ไงหากว่าใครสนใจขอให้ยกมือขึ้น กระดูกนั้นมีกี่ชิ้นนับจนพุงปิ้นพุงปิ้นนับจงพุงปิ้นขอให้ยกมือขึ้น
โอ๊ย
ตอนเกิดมีอยู่300ชิ้นหากใครเคยได้ยินขอให้ยกมือขึ้น เขาให้แกว่งครับ
ขึ้นเสาแล้วก็โยก
เขาถ่ายแล้ว
ขอโทษค่ะ
ได้ด้วยนะช็อตเมื่อกี้
เราต้องไปขึ้นไปโยกหลายๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราต้องขึ้นไปโยกบน ต้นไม้ บนเวทีบนหลังรถ หอบ หอบ
เออเออเออ
โอ้ละน้อง ดวงเดือน
เสียงมันต้องนุ่มกว่านี้เสียงมันต้องนุ่มกว่านี้
ว้าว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  พร้อมแล้วครับเย็นนี้จัดหมูกระทะ
มันไปตามแล้วนะ
อยากรู้ว่าคนยืนได้ไงหากว่าใครสนใจขอให้ยกมือ
ติดตรงโควิด
เอาใหม่เอาใหม่
ดูค่ะ
หยุดก่อนปะ
นึกว่าจะได้
อยากรู้ว่าคนยืนได้ไงหากว่าใครสนใจขอให้ยกมือขึ้น
โยโย
กระดูกนั้นมีกี่ชิ้นนับจนพุงปิ้นขอให้ยกมือขึ้น
โยโย
ตอนเกิดมี300ชิ้นหากใครเคยได้ยินขอให้ยกมือขึ้น
โยโย โยโย จริงจังเลยก็ไม่จริง
ต่อมามันพัฒนาเหลือเท่าไหร่วะดันจำไม่ได้เหลือ206ชิ้นนั่นไงหากว่าใครจำได้ขอให้ยกมือขึ้น
โยโย
แกนกลางนั้นมี80แกนกลางนั้นมี80และยางแยบยิบเหลือ126เองโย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 
โอ๊ย
ต่อไปเป็นท่าการกระทบส้นเท้า
สุดท้ายแล้วอย่าลืมนะคะ ไปทบทวนกันด้วย แล้วมีแบบฝึก เข้าไปทำในแบบทดสอบด้วยนะลูกมี10ข้อ ขอให้ทุกคนโชคดี รักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวมแมสล้างมือบ่อยๆ บ๊ายบาย
เหนื่อยทุกทีเลยพละเนี่ย แล้วเวลาวิทยาศาสตร์ก็ไม่เคยไปช่วย ไป เดี๋ยวครูปุ้ยจะมาสาธิตการรับอุปกรณ์ที่มาจากการโยนโดยไม่ให้ตัวเองออกจากพื้นที่สีส้มนะครับ เอ้ยได้ครับหนึ่งลูกครับ เอ้ยปิงปองครับหนึ่งลูกครับเอ้ยเอ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้โห ทุกคนครับทุกคนครับหยุดก่อนครับหยุดก่อนครับ ทุกคน ทุกคนหยุดครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบความสามารถครูปุ้ยในการโยนพร้อมกันครับ เอา นี่ เอาเร็ว เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ ทุกคนครับหน้าตาไม่ค่อยเครียดแค้นนะครับ หน้าตาไม่ค่อยเครียดแค้นเลยนะครับ ไปทำอะไรเขาไว้นะครับครูปุ้ยครับ
มา
มา
เดี๋ยวจะดูนะครับว่าครูปุ้ยจะรับลูกบอลทั้งหมดพร้อมกันได้หรือเปล่าครับ1 2 3เดี๋ยวเรามาดูภาพช้าอีกครั้งนะครับ โยนข้ามแล้ว เดี๋ยวที่โยนดิ
ลูกบอลหายไปแล้ว
โยนบอลไหมโยนบอลไหม โยนข้าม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  เดี๋ยว พอละ
สามารถกดติดตามความรู้ใหม่ๆได้ที่ www.sil2thai.org ครูแชมป์ .com และ Facebook ศิษย์ครูแชมป์ครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องศิษย์ครูแชมป์ด้วยนะคะ